สวัสดีครับ ก็พาส่องนะครับ นี่ครับ หนังสือนะครับ สมบัติพญานาคราช ของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับ ก็พอดีวันนี้ เดินทางไป นะครับ วัดเจ้าอามนะครับ เพื่อจะ ไป หาหนังสือนี่นะครับ ไปหาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่มีที่เซเว่นเขา เอ่อไม่ทันเขาเขา ซื้อไปหมดมั้งครับ ก็เลยต้องไปที่วัดเจ้าอามนะไปหามานะครับ ก็เห็นพญานาครูปแบบ สวยดีครับ ก็ เอามา ส่องแบ่งปันกันชมนะครับใครที่อยากสนใจอยากจะได้ก็ ไปที่วัดเจ้าอามได้นะครับ ก็น่าจะยังมีอยู่นะครับ ก็ พยายามส่อง นะครับ เดี๋ยวฉีกอ่านนะครับ ก็แกะอ่านดูแล้ว พยายามหาว่าจำนวนการสร้างเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้ครับ เคยได้ยินอาจารย์ลักษณ์เคยบอกไว้เหมือนกันนะครับ ผมก็ พยายามหาดูทั้งปกในปกนอกนะครับ ว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ ไม่ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับ ก็จะมี นะครับ วิรูปักโข ศรีสุทโธนาคราชพิมพ์ทรงหยดน้ำเนี่ยครับ ก็ แจกด้วยนะครับ ก็ไม่แจกก็สมนาคุณร่วมกับหนังสือแล้วแค่ค่าหนังสือก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ บูชา ที่วัดเลยนะครับนี่ก็ได้อันนี้มาไว้เป็นที่ระลึกด้วย แล้วก็ข้างในก็ทำดีครับ เป็นภาพสีสีนะครับ ก็มีทั้งเรื่องราวในสมัย ท่าน อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศท่าน ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็ประวัติการสร้างแล้วก็รวมถึงเรื่องที่ใครต่อใครอยากจะรู้นะครับ เรื่อง เอ่อพญานาคราชการบูชาการ เดินทางไปแสวงบุญต่างๆนะครับ รวมถึงการจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นเอ่อเดี๋ยวผม มงคลอะไรเนี่ยมงคลวัตถุพยานมง มงคลวัตถุพญานาคราชที่ระลึกเรื่องรุ่นสมบัติจักรพรรดินะครับอ่านี่ครับสี่ร้อยหน้าครับ ก็โอเคครับคุ้มครับ แล้วก็ได้ ตามกล่องหน้ากล่องเนี่ยนะครับ ก็วิรูปักโขนะครับ ศรีสุทโธนาคราชรุ่นสมบัติจักรพรรดินะครับมีลายเซ็น อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศแล้วก็ ข้างล่างก็เขียนเป็นมหามงคลพญานาคราชสองแผ่นดินนะครับ นี่ ก็จะสร้างปีห้าเก้านะครับ ดีครับเพราะว่า มวลสารต่างๆนะครับมวลสาร ชนวนมวลสารต่างๆครับได้ รวบรวมมาผมก็ยังอ่านอ่านไม่หมดหรอกครับเพราะว่า ไปนั่งคุยกับเพื่อนซะมากกว่าก็มา เอามาส่องกันก่อนนะครับก็มีชนวนมวลสารนะจาก ครูบาอาจารย์จาก เจ้าคุณธงชัยนะครับที่เห็นนะฮะ ที่เห็นในหนังสือนะครับแล้วก็ รวบรวมกันมานะครับจาก หลายๆองค์นะครับถ้า ตั้งแต่ นู่นนะครับ สมเด็จพุทธจารย์เกียวนู่นนะครับ โอ้เยอะแยะนะครับนี่ผมเปิดดูข้างในแล้วก็โอเคครับแล้วก็ ทำพิธีประกอบพิธีบวงสรวงต่างๆนะครับ ก็ ดีครับ ก็ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคราชก็ควรจะหามาศึกษาครับ ก็ได้ร่วมบุญนะครับร่วมบุญกับอาจารย์ลักษณ์ด้วยนะ ก็มีหลายเรื่องราวนะครับ รุ่นนี้เห็น ดูใน เฟซของอาจารย์ลักษณ์นะครับก็เห็น พิธีกรรมนะครับ การ รวบรวมหรือ การไป บวงสรวงต่างๆนะครับในสถานที่ต่างๆไปถึงประเทศ ลาวนู่นนะครับก็ ตั้งใจสร้างดีครับตั้งใจทำดีนะฮะ จำนวนมวลสารก็เยอะแยะนะครับก็มีทั้ง ทองคำเงินนวโลหะนะประกอบพิธีสำคัญ นะ ต่างๆจัดพิธีบวงสรวงนะฮะหล่อโลหะ ก็จัดเททองหล่อด้วยนะครับ วิรูปักโขศรีสุทโธนาคราชแล้วก็ มงคลวัตถุพญานาครุ่นสมบัติจักรพรรดิณรงหล่อโลหะนะ ที่พุทธมณฑล สายหกนะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากันยาปีห้าเก้านะครับนี่ครับรูปแบบว่าสวยงามครับ ก็เป็น พิมพ์ทรงหยดน้ำครับเห็นวันนี้ก็ไปที่วัดมานะครับโอ้โหคน ก็ไปบูชาหนังสือคนละเล่มสองเล่มบางคนก็เอาไปฝาก ญาติพี่น้องบ้างครับก็ถามวิธีบูชาวิธีสักการะอะไรจาก เขาเรียกว่าอะไรประชาสัมพันธ์ นะฮะ ประชาสัมพันธ์วันนี้ลูกค้าไปเยอะฮะคนที่มีจิตศรัทธาก็ไปร่วมบุญผมก็ไป เอามาสองเล่มกลับไปเอามาห้าเล่มนะฮะแต่ว่าปัจจัยก็ไปบูชาอย่างอื่นพอพอดีไปเห็นอย่างอื่นนะฮะอย่าง พระไพศาลคุรุอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะฮะ อันนั้นของท่านเจ้าเจ้าคุณธงชัยสร้างร่วมกับวัดเจ้าอามนะอันนั้นก็สวยงามก็เลยบูชาอย่างอื่นมาด้วยนะครับ ก็อันนี้มาส่อง นะ ส่อง วิรูปักโขศรีสุทโธนาคราชก่อนนะครับรุ่นสมบัติจักรพรรดินะครับนี่ครับเป็นการ ตัดช่อครับก็สวยงามครับดูส่องดูมีโค้ดเหมือนกันนะครับ ไม่มีหมายเลขนะครับ จำนวนการสร้างก็ หาอยู่นะครับยังไม่ได้อ่าน เอามาส่องกันก่อนแล้วกันนะ ก็คน ผมไม่ได้ถ่าย ผู้คนนะเกรงใจกลัวบางคนเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายเขาไม่พอใจขึ้นมาก็เลยไม่ไม่อยากถ่ายดีกว่าไม่ไม่ถ่ายคลิป ที่วัดมาให้ดูแต่ว่าคนไปเยอะครับคนไปเยอะ ไป ไหว้พญานาคนะฮะ ไปกราบ พระกราบพระประธานนะหลวงพ่อ แล้วก็มี พระบรมรูปพระเจ้าตาก พระบรมราชานุสาวรีย์ไม่เรียกอะไรเนี่ย นั่นแหละครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับก็ตรงตรงนั้นแล้วก็มี สถูปของอัฐิสนมเอกนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ด้วยครับก็ไปสักการะนะครับก็วันนี้ก็ไปกิน ของวัดมาด้วยนะครับของฟรีนะมีโรงทานด้วยนะครับ ก็แถวนั้นก็ ร้านค้าก็มีนะครับแต่ว่าอยากจะลองฝีมือแม่ครัวหน่อยนะครับก็โอเคครับ ทานได้อยู่ครับ นี่ครับ รูปแบบสวยงามนะครับ แต่ว่าออกแบบได้ได้ดีนะครับ ลักษณะนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้เก็บเกี่ยวกับพญานาคสักเท่าไหร่นะครับเกิดปีมะโรงแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ เครซี่สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ ไม่รู้ว่าเป็น รูปแบบที่สร้างเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับพิมพ์ทรงอย่างนี้นะครับ ก็ออกแบบได้สวยงามครับมีโค้ด นะฮะ เห็นเหมือนมีต่อโค้ดนะครับเหมือนพยายามส่องดูครับว่าเป็นโค้ดอะไรลอลิงหรือเปล่าอาจารย์ลักษณ์หรือเปล่า ว่าไม่ยังไม่แน่ใจนะครับเนี่ยโค้ดอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรง เนี่ยครับพยายามส่องดูเหมือนกันนะครับว่าโค้ดตัวอุหรือเปล่าเอ ดูยากหน่อยนะครับแต่รู้ว่าเป็นโค้ดนะครับ ก็อนาคตน่าจะมีของลอกเลียนแบบเหมือนกันนะครับเพราะว่าของสวยงามนะครับของสวยงามก็ต้อง มีลอกเลียนแบบนะครับเอาไปขายตาม สถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ของจริงครับชัวร์ครับก็ไปเอาจากวัดมีหนังสือประกอบเลยนะครับ บางคนก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ บางคนก็น่ารักครับพูดจาดีนะครับบางคน เอ่อเขาก็ ผู้มีจิตศรัทธาเยอะไปหน่อยเขาก็อารมณ์ไม่ค่อยดีมั้งครับวันนี้ก็เจอแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีไปเป็นความโชคดีของเราเองนะ แต่ยังดีเขายังยังยังให้เราบูชามา นี่ครับรูปแบบความสวยงามของ พญานาคนะครับ ออกแบบได้ดีครับทำได้สวยนะครับ เห็นบางคนในหนังสือนะเปิดดูบางคนเอาไปทำ เอ่อเลสนะฮะเลสบางคนก็ไปทำเป็นแหวนนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ไปเลี่ยมแขวนนะครับคนที่บูชา พญานาคนะครับตอนแรกก็จะหารายละเอียดนะครับรายละเอียดที่เกี่ยวกับพญานาคนะแต่ว่าโอ้โหผมว่า ต้องค้นกันไม่ไม่ค้นกันเยอะต้องต้อง คลิปคงต้องยาวกว่านี้นะแต่นี้เอาเป็นเรื่องแค่ ส่อง กันเพลินๆแล้วกันนะฮะ คลิปมันคงต้องยาวกว่านี้เพราะว่ารายละเอียดเยอะมากจากหนังสือนะฮะ เดี๋ยวมีเวลาแล้วแล้วค่อยทยอยทำแล้วกันนะครับก็อันนี้ ไปส่องกันก่อนนะครับใครที่อยากได้รีบไปดีกว่านะครับรีบไป ไปบูชาที่ วัดเจ้าอามนะครับถนนบางขุนนนท์นะครับแถวแถวจรัญสนิทวงศ์อะไรเนี่ยครับ ก็ไม่ค่อยได้ไปบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งไปครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ เตรียมร่มเตรียมอะไรไว้บ้างก็ดีนะครับอากาศร้อนนะครับช่วงนี้ นี่ครับก็ ส่องกันเพลินๆแล้วกันนะครับ สมบัตินาคราชนะครับหนังสือหนังสือดีครับ เดี๋ยวผมก็มีเวลาก็จะอ่านนะครับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะค้นคว้ามาเผยแพร่กันนะครับเกี่ยวกับพญานาคราชนะครับก็คนไปสักการะกันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ดูดูแล้วก็โอเคครับ เจตนาในการจัดสร้างก็ยอดเยี่ยมครับอืม นี่ครับ ความสวยงามก็ จัดว่าผ่านเลยนะครับความสวยงามอย่างนี้นะครับ บางคนก็เอาหยกเอาอะไรไปใส่ตรงกลางก็เข้าท่าดีนะครับสวยดีครับขอบคุณมากครับกับการคลิกเข้ามารับชมมีความสุขร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ